ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ทุกวันจันทร์แบบนี้ค่ะ ในรายการ Social Studies เรียนรู้วิชาสังคมศึกษาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมืองระดับประถมศึกษา ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามผ่านทางคลื่นวิทยุศึกษา FM 92 MHz นะคะ หรือถ้าหากว่าจะรับฟังย้อนหลังไปรับฟังกันได้นะคะที่ www.moeradiothai.net และที่ Facebook Fanpage นะคะ วิทยุศึกษา FM 92 ค่ะ และเช่นเคยนะคะ คุณผู้ฟังพบกับเกมจิรายุจูทาพุทธิมาพร้อมกับครูไกด์อาจารย์อดิศักดิ์จันหลวงที่จะมาให้ความรู้กับเรากับหัวข้อหลักค่ะ เรื่องของหน้าที่พลเมือง การเมืองการปกครองในวิถีประชาธิปไตยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เราเข้มข้นมากๆนะคะ เพราะว่าจะเรียนรู้ในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตนะคะ การปราบปรามการทุจริตในสังคมไทยนั้นเนี่ยเราได้บรรจุอยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยนะคะ เพื่อที่จะปลูกฝังให้เด็กๆของเราโตไปไม่โกงนั่นเองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามจากครูไกด์อาจารย์อดิศักดิ์จันหลวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครูไกด์ค่ะ
สวัสดีครับพี่เกมแล้วก็สวัสดีผู้ฟังด้วยนะครับ หัวข้อวันนี้จะเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญมากในสังคมไทยสมัยปัจจุบันเลย คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันครับ หัวข้อที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือเรื่องของคนไทยไม่โกง ร่วมกันต่อต้านการทุจริต จะอธิบายถึงการป้องกันและการปราบปรามการทุจริต การมีส่วนร่วม การกระตุ้นจิตสำนึกในการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตครับ ผู้เรียนจะต้องสามารถอธิบายความสำคัญของการป้องกันและการปราบปรามทุจริตในชุมชนและสังคมได้ 2. ครับ ผู้เรียนต้องสามารถยกตัวอย่างผลกระทบที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันได้ 3. ครับ ผู้เรียนต้องสามารถบอกแนวทางในการปกป้องและก็ป้องกันการทุจริตชนได้ ผู้เรียนครับ ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่อยู่ในสังคมประชาธิปไตย การวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคสมัยใหม่ ทำไมจึงมีเหตุการณ์ที่พูดว่านักการเมืองโกงกินบ้านเมือง ครูกลางวันเด็ก เด็กๆลอกข้อสอบ คำเหล่านี้มีมานานแล้ว ตัวอย่างการโกงที่เราคิดว่ามันไม่โกงเลยคือการลอกข้อสอบครับ การลอกข้อสอบเหมือนกับว่าเราทำข้อสอบได้เราทำผ่าน แต่เราไม่มีความซื่อสัตย์นั่นเองเพราะมันเป็นปัญหาที่คนทำส่วนใหญ่รู้สึกว่ามันทำได้ไม่ส่งผลกระทบอะไร หรือแม้กระทั่งการแซงแถวครับ คนที่มาถึงก่อนก็ต้องได้รับสิทธิ์ก่อนแต่หลายคนชอบแซงแถวคนอื่นเท่ากับว่าเขาไม่มีมารยาททางสังคม รวมไปถึงการใช้อภิสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นอภิสิทธิ์ทางชนชั้นอภิสิทธิ์ทางด้านการศึกษา อภิสิทธิ์ทางด้านฐานะ คือการมีอภิสิทธิ์แต่ใช้หลักการของอภิสิทธิ์ไปทางที่ไม่ถูกต้องเอาไปเบียดเบียนผู้อื่น หรือการเรียกรับสินบน การเรียกรับสินบนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ฝังรากลึกในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ถ้าบริษัทนี้ ไม่จ่ายเงินผม ผมก็จะไม่ให้โปรเจกต์คุณผมก็จะไม่ให้งานคุณ แล้วมันจะสอดคล้องกับการรับผลประโยชน์ทับซ้อน มันเลยมีกฎหมายวางหลักไว้ว่าบุคคลที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้ามดำรงตำแหน่งในราชการส่วนท้องถิ่นคู่กันเพราะป้องกันเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน หรือการใช้ช่องว่างเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องตนเอง ในการหลีกหนีเส้นทางการเสียภาษีต่างๆนั้นกฎหมายเกิดมาเนี่ยเพื่อผดุงความยุติธรรม แต่มันก็จะมีนักกฎหมายบางคน หรือประชาชนบางกลุ่ม ใช้ช่องว่างตรงนี้ครับในการแสวงหาผลประโยชน์และอำนาจ และโกงล่ะ ความโลภครับ ความโลภเป็นสิ่งที่อยู่ในมนุษย์ทุกคน ความโลภของมนุษย์นั้นถ้าเราไม่จำกัดมันจะเกิดความไม่รู้จักพอครับ มหาตมะคานธีผู้เรียกร้องเอกราชให้กับประเทศอินเดียได้กล่าววาทะคลาสโลกเลยครับ โลกนี้มีทรัพยากรเพียงพอที่จะแบ่งปันให้กับมนุษย์ทุกคนเท่าที่จำเป็นอย่างเท่าเทียมกัน แต่มีไม่มากพอให้กับคนโลภเพียงคนเดียว นี่คือคำพูดที่ดีมากๆเลยครับ ความโลภแม้แต่ทั้งโลกดีมากๆเลยครับ ความโลภแม้แต่ทั้งโลกให้คนคนเดียวเขาก็ไม่เคยพอเขาก็จะไม่หยุด นอกจากนั้นสาเหตุการโกงเกิดจากวัตถุนิยม ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น รวมไปถึงกระแสโลกาภิวัตน์ที่มันทำให้อยากได้อยากเป็นแบบเขา ผู้เรียนต้องได้ยินประโยคนี้มาบ้างแหละ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน หรือประโยคที่ง่ายมากๆ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อยากให้ผู้เรียนยึดหลักการนี้ไว้ครับ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ปลูกฝังความซื่อสัตย์ มันจะมีค่าอะไรครับ หากเราสั่งสอนเยาวชนว่าโตไปไม่โกง แต่ในขณะที่ผู้ที่ทำการสั่งสอน ยังประพฤติปฏิบัติการโกงการคอร์รัปชัน ดังนั้นต้องเริ่มต้นที่จุดนี้ครับ ถามว่าเราจะสร้างความตระหนักรับรู้ ให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตยังไง 1. ครับ ต้องรณรงค์ให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุด มีส่วนร่วมในการป้องกันและร่วมทำเครือข่ายป้องกันและปราบปรามการทุจริตในทุกภาคส่วน 2. ครับ ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสในทุกองค์กร และข้อมูลนั้นจะต้องตรวจสอบได้ 3. ครับ จะต้องใช้มาตรการทางกฎหมายที่เข้มงวด จริงจัง เพิ่มบทลงโทษทางสังคม ให้คนเกรงกลัวต่อการคอร์รัปชันครับ ตัวอย่างของกฎหมายที่ใช้ในการปราบปรามการทุจริต ก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ 2561 โดยเฉพาะมาตรา 173 ได้กล่าวว่า เจ้าพนักงานของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐต่างประเทศ หรือเจ้าหน้าที่ขององค์การระหว่างประเทศ ผู้ใดเรียกรับหรือจะยอมรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเอง หรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต ปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาทเลยครับ นอกจากนั้นครับจะต้องมีการเพิ่มช่องทางในการร้องเรียนการทุจริตครับ เปิดโอกาสให้ประชาชนแจ้งเหตุการทุจริต เช่น ทำเป็นหนังสือเรียนต่อเลขาธิการคณะกรรมการปปช.
ครูไกด์ขอเสริมความรู้หน่อยครับปปช.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระ มาจากคำย่อของคำว่าคณะกรรมแห่งชาติเราย่อว่าปปช.ครับเป็นองค์กรอิสระ สามารถเขียนเป็นหนังสือครับเรียนเลขาธิการคณะกรรมการปปช.สำนักงานปปช.เลขที่361ถนนนนทบุรีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี 11000 หรืออาจจะส่งหนังสือร้องเรียนเนี่ยไปที่สำนักงานปปช.ภาค 1-9 หรือส่งที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดครับ นี่คือเขียนเป็นหนังสือเองได้เลยประชาชนต้องมีส่วนร่วมครับ 2. ต้องสามารถที่จะกล่าวหาด้วยวาจาต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ นั่นก็คือเข้าไปให้วาจาที่สำนักงานปปช.ส่วนกลางหรือสำนักงานปปช.ภาค 1-9 หรือสำนักโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ของปปช.เนี่ยจะทำการบันทึกแล้วเขียนเป็นหลักฐาน ตรงนี้ก็สำคัญนะครับเข้าไปแจ้งด้วยวาจาได้ อันที่3สะดวกมากครับผู้เรียน คือแจ้งเบาะแส หรือข้อร้องเรียน ผ่านเว็บไซต์ www.cc.go.th ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานปปช.โดยการที่คลิกไปที่หัวข้อศูนย์ร้องเรียน หรืออาจจะคลิกไปที่หัวข้อแจ้งข้อมูลเบาะแสการทุจริต อันนี้เราเขียนได้เลยครับเปิดช่องทางชนร้องเรียนได้เลยตรงนี้ดีมากครับ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะแจ้งเบาะแสผ่านเว็บไซต์ผู้เรียนอยากจะพูดอยากจะคุย สามารถร้องเรียนผ่านโทรศัพท์ได้ครับที่สำนักงานปปช.สายด่วนปปช. 1205 อีกรอบหนึ่งนะครับ5อีกรอบหนึ่งนะครับสายด่วนปปช. 1205 หรือที่สำนักงานปปช.ส่วนกลางครับ 02 528 4800 02 528 4800 0 หรือ สามารถที่จะร้องเรียนผ่านกล่องรับเรื่องร้องเรียนที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดได้เลยเห็นไหมครับปัจจุบันนี้การร้องเรียนแจ้งเบาะแสทางการทุจริตนั้นสามารถกระทำได้หลายช่องทางซึ่งตรงนี้ครูไกด์เห็นด้วยมากๆครับเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนครับ นอกจากนั้นครับถ้าเราอยากจะสร้างความตระหนักให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตนั้น จะต้องปลูกจิตสำนึก โดยการไม่นำทรัพย์สินของส่วนรวมไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว ตรงนี้สำคัญมากเลย รวมไปถึงปัจจุบันนี้การต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยหน่วยงานของรัฐหลายหน่วยงานจะมีนโยบายก็คือเขียนป้ายติดหน้าหน่วยงานเลยว่า งดรับของขวัญหรือผลประโยชน์ในรูปแบบอื่นๆที่ปฏิบัติงานก็คือไม่ต้องมีของขวัญในวันขึ้นปีใหม่ไม่ต้องมีของขวัญในวันสำคัญต่างๆคือไม่ต้องนะครับเราพร้อมที่จะยินดีบริการประชาชนอยู่แล้วไม่ต้องมีการมาให้ของขวัญเรา 7 ครับตรงนี้สำคัญมากเลย อันนี้จะทำให้ประชาชนเนี่ยตระหนักรับรู้ถึงการต่อต้านการทุจริตก็คือการปลูกจิตสำนึกครับ ปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนเนี่ยรังเกียจการทุจริตให้เป็นค่านิยมแห่งชาติเลย อย่าลืมนะครับ ไม้ดัดง่ายไม้แก่ดัดยากปลูกฝังความซื่อสัตย์ เด็กคนนี้ต้องไม่โกงข้อสอบเด็กคนนี้ต้องไม่ขโมยของใคร เด็กคนนี้จะต้องไม่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนร่วมชั้น ประเด็นนี้เป็นไปที่ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กครับโดยผ่าน สถาบันการศึกษาตรงนี้เป็นหน้าที่หลักของเขาเลย ข้อที่ 8 ครับถ้าเราต้องการสร้างความตระหนักให้ประชาชนต่อต้านการทุจริตจะต้องให้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการป้องกันส่งเสริมความรู้ทักษะทัศนคติ ค่านิยมในการป้องกันการทุจริตปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริต ข้อที่ 9 ครับถ้าอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตจะต้องยึดหลักการแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป3ห่วงห่วง2เงื่อนไข พอประมาณ มีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวดีภายใต้องค์ความรู้และคุณธรรม ข้อที่ 10 ของการทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริต คือส่งเสริมความเป็นอิสระและสร้างประสิทธิภาพให้แก่องค์กรที่มีหน้าที่ตรวจสอบการทุจริต โดยเฉพาะสำนักงานปปช. ให้ปราศจากการแทรกแซงของอิทธิพลจากการเมืองจากราชการและภาคธุรกิจต่างๆเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้อง 11 ครับ ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริต ต้องส่งเสริมการสร้างมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพแก่บุคลากรของหน่วยงานที่ทำตัวเป็นกระดาษทราย ขัดแต่เขาแต่ตนเองยังหยาบอยู่ ต้องเริ่มต้นที่องค์กรด้วย เสริมสร้างความรู้ทักษะและจริยธรรม ธรรมาภิบาล ให้แก่บุคลากร ในองค์กรของเรา เสริมสร้างขวัญกำลังใจ เช่นบุคลากรคนนี้ปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล ก็ควรจะส่งเสริมให้เขาได้รับรางวัล คนดีต้องได้รับผลตอบแทนที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดีให้คนในองค์กรปฏิบัติตาม นอกจากนั้นจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องสร้างความร่วมมือกับองค์กรต่างๆด้วย ดังนั้นครับ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้กำหนดแนวทางการเรียนรู้ในรูปแบบกรณีศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะคิด วิเคราะห์ การมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในรูปแบบต่างๆ ด้วยมีเจตนาที่จะทำให้ผู้เรียนสามารถนำแนวไปปฏิบัติใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชนเกิดการพัฒนาจิตสำนึกในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตได้ ตัวอย่างของกิจกรรมที่น่าสนใจเช่น กรณีศึกษาที่1นะครับ จะเป็นเรื่องของการปลูกฝังจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตในสถานศึกษา การศึกษานี้เป็นรัศมีและภูมินเกมสาคู จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้วิเคราะห์แนวทางการปลูกฝังจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตในสถานศึกษา ผ่านหลักสูตรต่อต้านทุจริตศึกษาของสำนักงานปปช. พบว่าหลักสูตรนี้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาความตระหนักรู้ของนักเรียนเกี่ยวกับการทุจริตครับ และส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่ยอมรับการทุจริตในสังคม หรือการศึกษาการเสริมสร้างจิตสำนึกในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวอย่างท้องถิ่น ตัวอย่างนี้ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่ง ได้ดำเนินการปลุกจิตสำนึกและเสริมสร้างค่านิยมในการต่อต้านการทุจริตในองค์กรนะฮะ โดยมุ่งเน้นการสร้างความตระหนักรู้ และส่งเสริมคุณธรรมให้กับบุคลากรในปรามการทุจริตในระดับท้องถิ่น ผู้เรียนครับสังคมไทยเป็นสังคมที่ถูกตราหน้าว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันมากเป็นอันดับต้นๆของโลกครูไกด์เลยมีคำถามอยากจะถามผู้เรียนว่าคุณธรรมพื้นฐานตัวใดที่ควรยึดถือในการที่จะปลูกฝังไม่ให้คนรุ่นใหม่มีความคิดคอร์รัปชันความคิดโกง 1. ความเมตตา 2. ความรัก 3. ความยุติธรรม 4. ความซื่อสัตย์ ผู้เรียนคิดว่าสิ่งไหน ที่เราควรจะยึดคุณธรรมเรื่องนี้ เป็นหลักการในการต่อต้านการทุจริตครับ ใช่แล้วครับ นั่นคือความซื่อสัตย์ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานครับสำหรับวันนี้ หวังว่าผู้เรียนจะได้องค์ความรู้เกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทย วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณครูไกด์อาจารย์อดิศักดิ์จันหลวงนะคะที่ให้ความรู้กับเราในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าการต่อต้านการทุจริตนั้นถือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะถึงจะได้ผลเพราะว่าถ้าเกิดการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมใดหรือบ้านเมืองไหนแล้วเนี่ยสังคมและบ้านเมืองนั้นย่อมมีปัญหานะคะดังนั้นเราค่ะปราบปรามการทุจริตนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าคุณผู้ฟังที่อยากจะทบทวนบทเรียนนะคะหรือว่ารับฟังย้อนหลังสามารถที่จะไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.moeradiothai.net วันนี้เกมจิรายุจุฑาพุทธิพร้อมครูไกด์ลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM